ผมนายวรวิทย์ เมธวันวันนี้ผมมาจะสรุปบทที่หนึ่ง วัสดุอุตสาหกรรมคือ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้งานช่างที่เป็นศาสตร์พื้นฐานสำหรับงานช่างทุกสาขา ในงานอุตสาหกรรมนำไปใช้ในการผลิตต่างๆ เช่นชิ้นส่วนรถยนต์ อุปกรณ์เครื่องจักรกล และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นโดยมีสองลักษณะคือ
ทำอะไรกูไม่ได้เลยซื้อไม่ได้เลยกูไม่ได้ซื้อ
วัสดุงาน เป็นวัสดุที่ใช้ทำงานจริง และวัสดุช่วยงาน เป็นวัสดุที่ช่วยในการผลิต
ไม่ถึงกว่า
หกจุดหนึ่ง ประเภทวัสดุในงานอุตสาหกรรม วัสดุในอุตสาหกรรมแบ่งได้สองประเภทคือ วัสดุโลหะ และวัสดุประเภท
แล้วว่า ไอ้กลับ
คอโลหะ
มึงขับคนดีกว่าเยอะเลย
หนึ่งจุดหกจุดสอง โลหะจำพวกเหล็ก โลหะจำพวกเหล็กเป็นโลหะ
โนคนขับมึงมีเปล่าคนขับมึงมีเปล่า
ที่มีความหนาแน่นมากกว่า สี่ กรัม
ดีที่สุดเลย
จัดได้ว่าเป็นโลหะที่มีความสำคัญต่อระบบอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นอย่างมาก เนื่องจากโลหะจะมีความแข็งแรงสูง สามารถนำมาใช้งาน ได้สะดวกรวดเร็วได้ตามความต้องการโดยทั่วไปดังนั้น ครับ